สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม mynamef นะครับวันนี้คือแบบ
ได้เหรอ
ผมไปซื้อเบ็ดมานะครับก็คือผมซื้อมาแค่คันนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวทั้งสองอย่างนะครับเป็นเบ็ดตกปลาสำหรับคนที่
มือใหม่
มือใหม่ที่อยากจะตกปลานะครับอันนี้ผมจะรีวิวเป็นรอกสปินก่อนอันดับแรกนะครับ ซื้อมาในราคา
280 บาท
280 บาทครับแล้วก็รวมค่าส่งประมาณ300 กว่าบาทแล้วเนาะ อันนี้นะครับอันนี้เป็นเบ็ดตัวเก่าคอยแม็กนะครับตัวนี้ซื้อมากี่บาท60 บาท
60 บาท
60 บาทตัวนี้60 บาทนะครับ
ไม่คุ้มอ่ะ
มันแบบมันพังนะครับก็เลยเปลี่ยน มันก็เลยไปซื้อมาใหม่นะครับอันนี้ซื้อมาจาก Lazada แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าลิงก์มันอยู่ตรงไหนแล้วแหละ กดหาเล่นๆเอานะครับพิมพ์ว่าเบ็ดตกปลารอกสปิน ก็เห็นนะครับนี่นะครับ เป็นของมันนะครับไอเส้นแม็กอันนี้เส้นแม็กซื้อนะครับของผมก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีหลังนะครับนี่ แม็กบอกดีสรรพคุณมีอะไรดีบ้าง
แต่คนคือ ไม่รู้อะเห็นดีแล้ว
นี่ครับเราจะเปิดให้ดูนะอ่ะแม็กเซียนแม็กก็ขึ้น นี่ครับผมก็เปิดดูแล้วแหละครับมันก็ดีนะครับดีคุ้มเลยครับนี่
นี่ ก็แพ็กเกจอย่างดีเหล็กใหญ่กว่าอันเก่า
ไหนเอามาเทียบกันกันเก่าดิ
อันเก่าของปลอม
เอาอันเก่าอันใหม่มาเทียบกันนี่อันนี้เขาแถมสายมาด้วยนะครับสายเต็มเลยนะครับนี่
แต่พี่เสียดายปะ
สายเต็มอันหยาเลยนะครับ
เต็มอันเนี้ย
<laughs> นี่นะครับสองอันนะครับที่เซนแม็กซื้อนะครับนี่
ถึงไซส์แหละ
ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเพราะว่ามันก็เนี่ยเหมือนกับราคานั่นแหละ ดูนะครับสามารถปรับเปลี่ยนมุมซ้ายมุมขวาหมุนขวาได้นะครับนี่
แต่ผมคิดว่าหมุนซ้ายดีกว่าครับ
หมุนถนัดเลยนะครับเนี่ย เหมือนแบบไม่ติดไม่ขัดนะครับ มามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะต้องไปติดเอานะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ นี่ นะครับมันก็อยู่แล้วนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนมุมหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ
คิดว่าหมุนซ้ายขวาดีกว่า
ฮะ
หมุนขวา
หมุนขวานะ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนี่หมุนขวานะครับ ดูครับผมจะให้ดูสายนะครับเขาแถมมาแบบเป็นปึกเลยนะครับทุกคนเนี่ย โคตรเยอะ แต่มันไม่ใช่สาย PE นะครับ
ก็สายทนอยู่
โอ้แจ๋วเลยแหละของไอ้แม็ก
เก็บของคืนปิดลง
แล้วก็มันจะมีอย่างหนึ่งนะเป็นคันเบ็ดนะครับราคา320 บาท สูงใหญ่นะครับอันนี้เป็นเบ็ดเก่ามันนะเนี่ย คันนี้ <laughs> อันนี้ใครอยากจะสนับสนุนเซียนแม็กนะครับก็สามารถโอนมาได้นะครับติดต่อผมทางเพจเลยนะครับถ้าเกิดอยากเห็นพวกผมตกปลาจริงๆนะครับ
สนับสนุนก็ได้ ร้อยเดียวพอ
นี่นะครับอันนี้เป็นเบ็ดเก่าของผมนะครับล้อคือผมแบบ เอาให้เซียนแม็กนะครับ
ฉันมักไม่มีเบ็ดติดตก
เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ
แป๊บนึงยืนใส่ดิ
ใส่เลยไหม เขาบอกว่า ผมไม่ถามเขานะครับผมบอกว่าลอก แบบ คันหยดน้ำสามารถใส่กับรอกสปินได้ไหมเขาบอกว่ามันไม่ได้นะครับ ก็เลยตามจริงอ่ะผมว่าจะซื้อแบบ รอกเหมือนในแม็กนี่แหละเดี๋ยวรอก่อน รอมีงบก่อน
สีสวยเกิน
มันดีที่ว่ามันตกเหลี่ยมมันไม่ค่อยจะฟูนะครับทุกคนผมชอบเลยมากเลยนะ เพราะว่าเอาพวกแบบเนี้ยอันเนี้ยไปตกมันพวกหยดน้ำไปตกอ่ะมันฟูดีขึ้นหาย
มา
ทำไม
หลังคัน เชียร์ขีดินมันเต็มเลย
นะครับ
เออ อันจับแผลกูเหี้ย
จับไม่โดน เดี๋ยวข้างนี้
เขาใส่
อ่ะใส่ เบ็ดคันเบ็ดเซียนแม็กเก่านะครับเดี๋ยวเซียนแม็กจะไปซื้ออยู่นะครับ ใช่ไหม
ซื้อไหม
ซื้อใหม่นะครับแต่ ว่าจะไม่สั่งทาง Lazada นะครับว่าจะไปดูแบบที่ร้านเอานะครับอันนี้สั่งมา2 วันใช่ไหม จาก Lazada นะครับ280 บาท300แหละ300 กว่าบาทเลยครับทุกคน
300ตอนเด็กมัน300แหละมันเปลือง
ไม่มีรีวิวด้วยนะครับอันนี้ เสียงแบบเสียงดวงซื้อมาเพราะไอ้แม็กเป็นคนชอบเสียงอยู่แล้ว
หมักเสียง
ได้ไหม
เชื่อแต่
แจ๋วอยู่เนี่ย
หลอก
ตีไปฟึบ หมุนเนี่ย ได้อยู่เนาะ
อายุ
เดี๋ยวจะลองไป test ให้ดูนะครับว่ามันแบบดีหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้หายอ๋อนี่เนาะ
ต่อไป จะให้ดูเหยื่อก่อนนะครับ นี่เหยื่อของพวกเราที่เราใช้ตกประจำนะครับนี่
เดี๋ยวผมหายไปอะไร2 ตัว
บอกเลยตอนเนี้ยกินโคตรดี ตอนนี้ไม่เคยกินตอนนี้ไม่เคยกิน
ตอนนี้ก็ไปละ ตอนนี้ไปละ
ผมก็จะมีอยู่สองเหยื่อนะครับเนี่ยสองเนี่ยใช้แค่สองเนี่ยเพราะมันไม่มีนะครับมันหมดจริงๆมา ถึงคราวที่ของผมแล้วครับก็คือทุกคนถามมาว่าทำไมวันที่แม็กมันตกปลาได้ผมไม่ไปตกนะครับก็คือเนี่ย เห็นไหมเบ็ดผมมันหักครับทุกคนก็คือรถแบบมันจอดใช่ไหมก็วางไว้ไปร้านนี้แหละแล้วรถมันล้มครับมันก็ทับหักเลยทุกคน
ผมกำลังเดินไปเจ็บดังแตก
ผมก็เลยเอาไม้ดามมาครับมันก็ตกได้ประมาณ30 นาทีมันก็หักคืนนะครับเนี่ย
แล้วก็ดำใหม่
อันนี้จะเป็นรอกของผมนะครับยังใช้งานดีอยู่นะครับ
เย็บ แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ได้ ฉัน
มาครับนี่จะมาดูพามาทุกคนมาดู
เหมือน
คันของผมนะครับอันนี้ผมไม่ได้ไปสั่งนะครับผมไปซื้อมาจากพี่ไม้เอานะครับ นี่ครับดูเดี๋ยวกลับทางก่อน ผมซื้อมาจากพี่ไม้ราคา
ไม่ หรอก
กี่บาทนะแม่
ประมาณ700
750นี่ครับ
750
ของผม ประมาณนี้นะ ก็ ที่ผมซื้อใหม่เพราะว่าอันนี้มันหักไง ตามจริงอ่ะผมมีแผนว่าจะซื้อเป็น
วิ
ทำไม
เสียหัก
ตามจริงเนี่ยผมมีแผนว่าจะซื้อเป็นหลอกสปินนะครับแต่ที่เนี่ย หลอกนี่มันหักพอดีเลยผมก็เลย เปลี่ยนเอา มาละผมจะแก้ให้ดูนะ ดีอยู่อ่ะดีอยู่ มันก็ไม่รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับช่วยให้ทุกคนแบบคอมเมนต์บอกด้วย
เยอะ
ว่าตัวนี้มันประมาณเท่าไหร่แต่อันนี้ผมไม่ได้สั่งนะครับผมซื้อทางร้านเอา นี่นะครับทุกคน
วิ
นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย มันเป็นเนี่ยอะไรไม่รู้กับทางไม่รู้เนี่ย PT อะไรเนี่ย นี่นะครับของผมประมาณนี้ แต่ความยาวน่ะ สั้นนะ สั้นกว่าเดิมแหละ อันเก่าอ่ะมันยาวอยู่นะครับแต่มันก็พออยู่นะ มันมีหลายราคาครับอันนี้750มันมี650แล้วก็750แล้วก็800แล้วก็ พวก 1,000 กว่าบาทไม่ซื้อ
1,000
<laughs> ไม่เสี่ยงละแพงเกิน
แพงโพด
ยังไงก็ตกได้นะครับ เอาแบบไหนก็ได้ที่มันตกได้เนี่ย นี่สำหรับใครที่อยากจะสั่งนะครับขอทิ้งเฟซมาให้อยู่นะครับนี่ เฟซชื่อ
อาจจะไม่ก็จะ
อะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับนี่ขึ้นให้ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็มี YouTube ด้วยนะครับ เป็นคันของ อะไรไม่รู้ยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่มันเป็นตรงนี้เป็นสิงคโปร์ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะลองตีให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ ก็คือ ไม่ใช่ว่าอยากได้ไหมนะครับ มันหักแบบถูกวันด้วยครับวันที่แบบปลากินดีๆอ่ะ มันมาหัก นี่ผมจะให้เทียบให้ดูนะครับระหว่างคันใหม่กับคันเก่า นะครับคันใหม่อ่ะใหญ่กว่า แต่สั้นกว่านะครับนี่ สีขาวสวยงาม แต่มันสั้นกว่านะครับสั้นกว่านิดนึงขอนึง
ขอหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแล้วก็จะมาตีให้ดูนะครับ เปลี่ยนจากอันนี้จะเปลี่ยนออกเอาลอกมาใส่อันนี้นะครับ ทุกคน ปลาก็ขึ้นแบบปล่อยหาย แล้วมาเจอกันนะครับเดี๋ยวผมขอใส่เหยื่อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับผมใส่เป็นรอกเก่าก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีเงินซื้อนะ
ไม่มีตังค์ เจ็บหลัง
สำหรับใครที่อยากเข้าก็เข้าได้เลยนะครับ นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เอ๊ะ
เดี๋ยวผมจะให้ไปดูเดี๋ยวเซียนแม็กกำลังตกนะครับแต่ของผมก็ประมาณนี้นะครับแปลกตาเลยทุกคน นี่ ได้อยู่นะครับโอเคครับตอนนี้นะครับผมจะพาไปดูเซียนแม็กนะครับ ดูลอกนะครับ นี่
เป็นรอยละ
ทำไม
ขวด
ลอกตัวใหม่นะครับแล้วก็เป็นเหยื่ออะไรแม็กวะนี่
เป็นเหยื่อ
กบยางนะครับ ไม่รู้กบอะไรนะครับไป ลองตีดิ
ออก
แจ๋วไหม
โอ้ทำไมมัน
นี่นะครับ
ขัดมือหน่อยวะ
เลื่อยมา แม็กดึงมาดึงมา กลัวมา หมุนค่อย นี่นะครับเป็นเหยื่อของเซียนแม็ก เป็นลอกสปินนะครับ
โชว์แค่นั้นก็จะ300
อ่ะตีอีกโชว์อีกครั้งหนึ่ง นี่
นี่ไก่กวนเก่าแล้วกัน
มันมีแรงสูงนะครับก็คือเหยื่อตัวนี้มันเบามันก็เลยแบบตีไกลไม่ค่อยได้นะครับ นี่นะ
แล้วเยอะตีดู
นี่ครับคันแจ๋วไหม
คันไม่เดียว
คะแนนเต็ม 10ให้เท่าไหร่
เป็น10ก็ไอ้ลอกก็ให้10เต็มแต่คันไม่ดี
ลอกไอ้ 10 เต็มคันไม่ดี
คันไม่ดีเลย
คันไม่ดี ไปครับเดี๋ยวผมจะมาทำของผมนะบัดนี้
เผื่อร้านไม่ถูกร้านนี้แล้วกัน ถ้าเผื่อเขาเห็นนะอย่าว่ากันนะ
ไม่ใช่เอ็นนี่ มา นี่นะครับ
เออ
กบยางเจ็ดดึงนะครับแล้วก็คันใหม่นะครับบวกกับ ลอกเก่านะครับทุกคนมาตีกัน
ซ้ายเขาโคตรดีเลย
ฮะ
ซ้ายก็หลอกมึงเขาโคตรดีเลยเข้ากันด้วย
ดูนะครับ
อืม เป็นก็ซ้ายเลยวะ
ฮะ
เป็นก็ซ้ายเลย ถ้ามึงอย่าถ้ามึงตีนี่ปะลอยน้ำปะ
นี่ตรงหมุนเร็วๆคือผมจะบอกนะว่าระหว่างคันใหม่คันเก่าอ่ะ มันก็เลยแต่คนถนัดนะเพราะว่าคันใหม่เนี่ย มันไม่ค่อยงอเวลาตีไปอ่ะมันจะแบบแข็งอ่ะ ส่วนคันเก่าอ่ะมันงอนะครับช่วงมันบนอ่ะมันงอครับ เราตีไปอ่ะดูนะมันไม่ค่อยงอนะเนี่ย มันก็แบบนี่แหละมันแหละครับคอยดูเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป ตกปลานะครับตกปลาช่อนให้ดู แบบตกแบบจะตกแบบจริงๆจังๆเลยที่นี่ ไม่ตกแบบป๊อกล็อกแป๊กๆละ ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากจะไปสั่งซื้อนะครับก็ ของเซียนแม็กก็นี่นะครับกล่องนี่ สามารถเห็นกล่องแบบนี้ครับนี่บิดแบบนี้เลยสามารถสั่งได้นะครับใน Lazada นะครับ Fishing Reel
อีชุมก็เชอะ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 
ของ Viva นะครับไม่รู้ว่า Vivo มันเป็นโทรศัพท์ส่วนของผมนะครับก็นี่นะครับ คันเบ็ดแบบนี้นะครับหาซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเฟซอีกครั้งหนึ่งนะครับเฟซอยู่ตรงนี้นะครับนี่
เซเว่นตามนี้คือ
สามารถเข้าไปดูได้นะครับทุกคน นี่นะครับผมไม่แกะครับจะได้รู้เขาเราจะได้รู้ว่าเป็นของใหม่นะครับทุกคน
ของไม่แกะกล่อง
สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนฝากกดทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ซื้อได้ทำเซเว่นอีเลฟเว่น
ไม่ใช่
ทุกสาขา